สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับผมธงชัย ชาแนล นะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้สิมีนะครับแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบพรบการอำนวยความสะดวกนะครับ มาแนะนำนะครับ หรือว่ามาแลกเปลี่ยนกับน้องๆนะครับ ที่จะสอบนะครับข้าราชการต่างๆนะครับ อันนี้คือสรุป แนวข้อสอบจากยี่สิบข้อนะครับ ของระเบียบนะครับ ของพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวก ครับ ในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการนะครับ ปีห้าแปดนะครับ ท่านผู้ชมนะครับคนใดนะครับ ที่มีลูกมีหลานก็ให้แนะนำนะครับแนะนำไปบอกหลานนะครับ ให้เขามาติดตามช่องผมก็ได้นะครับ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับ นะครับมาเริ่มกันเลยครับผมเริ่มกันเลยนะครับยี่สิบข้อเน้นๆนะครับ ไม่ต้องเอาเนื้อหาครับเอาตอบอย่างเดียวนะครับ นะครับ หลักๆเนื้อหาหลักนะครับใจความนะครับหรือว่า หลักของพรบนี้นะครับ นะครับที่นาจะออกข้อสอบนะครับนาจะออกข้อสอบ นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับหนึ่งนะครับ เอาข้อหนึ่งก่อน เขาบอกว่า ผู้ใดกำหนดกำหนดให้ผู้อนุญาตนะครับกำหนดให้ผู้อนุญาตนะครับ จัดทำคู่มือประชาชนนะครับพรบตัวนี้นะครับออกมาเพื่อที่จะให้หน่วยงานรัฐนะครับ จัดทำคู่มือประชาชนนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับ ได้ฮู้ว่า เวลาติดต่อราชการการขออนุมัติอนุญาต สิใช้เอกสารหยังแน่ นะครับ ขอไปในทางเขาเอิ้นว่าขอในอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็สามารถขอได้ นะครับ โดยที่บ่ต้องย่างเข้าไปในสำนักงานก็ได้ นะครับ กฎหมายพอแต่กฎหมายนี้นะครับใส่ปั๊บนะครับ หลักๆคือ ให้หน่วยงานราชการหรือผู้อนุญาตนะครับผู้อนุญาต จัดทำคู่มือประชาชนนะครับ ให้แล้วเสร็จ นะครับให้แล้วเสร็จภายในจักมือ นับแต่พรบนี้ประกาศใช้ นะครับต่อไปเลยครับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ กำหนดให้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบมื้อพรบนี้ประกาศใช้ นะครับหน่วยงานราชการต้องจัดให้มี คู่มือประชาชนนะครับในการอนุมัติอนุญาต นะครับ ต่อมาครับ ผู้ใดเป็นผู้เสนอร่าง นะครับร่างพรบตัวนี้พรบการอำนวยความสะดวกนะครับ ตอบเลยครับคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ จำไว้ดีๆนะครับผู้ใดเป็นผู้เสนอปีห้าแปดก็คือคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ต่อมาครับ ข้อสาม นะครับพรบนี้ บ่ให้ใช้บังคับกับผู้ใดครับ อันหลักๆเลยพรบอำนวยความสะดวกบ่ให้ใช้กับ อ่าบังคับแก้ไขแก่ไผหนึ่งรัฐสภานะครับสองคณะรัฐมนตรีสามนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาทางอาญานะครับเขาบ่ให้ใช้กับพรบตัวนี้นะครับต่อมานะครับพรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตปีห้าแปดนี่มีทั้งหมดสิบแปดมาตรานะครับมีทั้งหมดสิบแปดมาตราผู้รักษาการคือไผครับนายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับตามพรบการอนุญาตการอำนวยความสะดวกนะครับต่อมาครับพรบพรบนี้นะครับใช้บังคับกับบรรดาการดำเนินการนะครับอันใดแน่การอนุญาตนะครับการจดทะเบียนนะครับการแจ้งที่มีกฎหมายหรือกฎกำหนดให้ต้องขออนุญาตนะครับต่อมาครับการยกเว้นนะครับการยกเว้นบ่ให้นำบทบัญญัติแห่งพรบนี้ใช้บังคับแก่การดำเนินการหรือว่ากับหน่วยงานใดนอกจากที่กำหนดไว้ให้ตาเป็นนะครับตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับเขาสิถามมาให้ตาเป็นอะไรนะครับกรณียกเว้นบ่ให้นำบทบัญญัตินี้ไปใช้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับการจัดทำคู่มือประชาชนนะครับขอต่อมาการจัดทำคู่มือประชาชนนะครับเป็นหน้าที่ของผู้ใดนะครับจำไว้ว่าเป็นหน้าที่ของผู้อนุญาตนะครับเป็นหน้าที่ของผู้อนุญาตที่ต้องทำคู่มือประชาชนนะครับต่อมาครับคู่มือประชาชนนะครับต้องประกอบด้วยอะไรมันจะเป็นคู่มือเป็นเล่มนะครับเป็นเล่มหรือว่าเป็นเอกสารก็ได้นะครับที่จะชี้แจงนะครับในการขออนุญาตว่าต้องใส่อย่างไรนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการยื่นคำขอนะครับขั้นตอนและระยะเวลาในการยื่นคำขอพิจารณาอนุญาตนะครับกับรายการเอกสารหลักฐานที่ผู้ขอจะต้องยื่นมาพร้อมกับคำขอนะครับแต่แจ้งอีกอันหนึ่งนะครับกรณีกรณีที่ทุมือซุมือนี้ครับซุมือนี้หน่วยงานราชการเกือบทุกแห่งจะไม่เรียกรับสำเนาเอกสารแล้วนะครับนะครับโดนแล้วนะครับหลายปีแล้วจะไม่เรียกรับจำดีครับจะไม่เรียกรับสำเนาเอกสารนะครับเช่นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับอันนี้คือหลักๆก่อนนะครับอันเอกสารอื่นเช่นใบสมรสใบหยังก็อาจจะมีบ้างเพราะมันลางเที่ยมันก็บ่ได้ลิงก์นะครับบ่ได้ลิงก์กันแต่ว่าหลักๆเลยสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหน่วยงานรัฐห้ามเรียกนะครับห้ามเรียกรับจากประชาชนที่มาติดต่อต้องเอาตัวจริงให้หน่วยงานรัฐไปถ่ายเอกสารหรือว่าไปทำสำเนาแล้วรับรองสำเนาอันนั้นคือ หน่วยงานรัฐเป็นผู้เฮ็ดนะครับ ถ้าหน่วยงานรัฐใดยังเรียกถือว่านะครับผิดระเบียบผิดกฎหมายนะครับรู้สึกว่ามีคำสั่งคอสช.คุมมานำนะครับ อันนี้คืองดให้เรียกรับสำเนาเอกสารนะครับ เป็นหน่วยงานรัฐที่ต้องเฮ็ดขึ้นนะครับ โดยนะครับ ให้ประชาชนนำตัวจริงเข้าไปถ่ายเอาก็ได้นะครับ เขาเน้นให้เฮานะครับ ให้เฮาลิงก์กับกรมการปกครอง เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาแล้วรับรองสำเนาเองนะครับ เพื่อลดภาระให้กับประชาชนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ประชาชนเขาว่าท่านหูนะครับ หูไว้เลยนะครับว่าซุมื้อนี้นะครับ หน่วยงานราชการงดเรียกรับแล้วนะครับ มองได้เรียกรับนะครับ มองได้เรียกรับ ประชาชนทักท้วงได้นะครับ ทักท้วงได้นะครับ ทักท้วงได้ว่า เออ เขาก็เขาเขาคือเศร้าเรียกรับแล้วโดนแล้วนะครับ มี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 กฎหมายมีระเบียบ แล้วก็มีประกาศไว้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ ขอต่อมา หน่วยงานของรัฐนะครับ หน่วยงานของรัฐอาจจะกำหนดให้ประชาชนมายื่นคำขอผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แทนการมาโดยตัวเองนะครับ โดยหน่วยงานใดเป็นผู้ตรวจสอบ สำนักงานกพรหรือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับ ออกข้อสอบรู้ครับ ต่อมาครับ ส่วนราชการใดมีส่วนส่วนราชการให้ส่วนราชการจัดให้มีศูนย์บริการร่วม เพื่อรับคำขอและชี้แจงรายละเอียด หน่วยงานใดครับ คือกพรนั่นแหละครับ กพรจัดตั้งศูนย์บริการร่วม ศูนย์บริการร่วมเป็นเหมือนหน่วยราชการหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ การจัดตั้งศูนย์รับคำขอให้ตราเป็นไร ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ผู้ใดมีอำนาจจัดตั้งศูนย์รับคำขออนุญาต ในกฎหมายบอกว่าให้คณะรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีมีอำนาจจัดตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตนะครับ ต่อมาครับ ศูนย์รับคำขออนุญาตสังกัดใดครับนะครับ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ สังกัดสำนักนายกนะครับนะครับ ผู้ใดจะตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ อันนี้คือศูนย์รับคำขอตาเป็นไรตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ต่อมานะครับผม ทุกจักปีผู้อนุญาตพิจารณากฎหมาย ให้อำนาจในการอนุญาตว่าสมควรปรับปรุงกฎหมายนั้นนะครับ หรือยุบเลิก ห้า ปีนะครับออกข้อสอบรู้กันครับพรบอำนวยความสะดวกนะครับ ต่อมาผู้ใดมีในหน้าที่ตรวจสอบคำขอและเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ตอบว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีหน้าที่นะครับ ต่อมาครับ ผู้ยื่นคำขออาจอุทธรณ์นะครับ อุทธรณ์คำสั่งคืนคำขอนะครับ ตามกฎหมายอย่าง ตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับนะครับจะมาครับต่อมานะครับ ต่อมาต่อมา กรณีเกิดความล่าช้านะครับคำขอล่าช้าอนุญาตล่าช้านะครับ ให้แจ้งผู้ขอภายในจักมื้อเจ็ดวันนะครับ ให้แจ้งขึ้นภายในเจ็ดมื้อนะครับ ต่อมาครับ การกำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ต่อใบอนุญาต แทนการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา พรบนี้นะครับ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเบิด อันใดที่มันเป็นแบบกำหนดหันกำหนดนี้ ยกเว้นหันยกเว้นนี้ ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาจำเอานะครับ อันสุดท้ายครับ ผู้ใดเป็นผู้ส่งร่างกฎหมายกำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตชำระค่าธรรมเนียม ตอบเลยคณะรัฐมนตรีนะครับ และคณะรัฐมนตรี เป็นผู้จัดตั้งนะครับ เป็นผู้จัดตั้งศูนย์รับคำขอ แล้วก็ศูนย์รับคำขอสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ มันจะมีขั้นตอนขั้นตอนนะครับ อันนี้คือประมาณ ยี่สิบ ข้อหลักนะครับ อันนี้คือเป็นหลักของพรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการปี ห้าแปด นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเด้อนะครับบ่เป็นประโยชน์หลายกับประโยชน์หน่อย ต่อกับน้องๆนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องมีลูกมีหลานบอกต่อนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับจังไดก็ฝากช่องน้อยๆไว้นำในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้หนาวครับห่มผ้าสวัสดีครับ